แบตบวมมากดันฝาหลังแตกเลยครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ A ห้าสี่ ห้า จี กันครับ ซึ่งแบตเตอรี่ที่เราจะเปลี่ยนในวันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่แท้จาก dissing ได้รับการรองรับจากมอกประเทศไทย ซึ่งตัวแบตเตอรี่ก็มีระบบป้องกันการระเบิด และยังมี ไอ ซี ที่ช่วยป้องกันการลัดวงจร และตัดไฟอัตโนมัติ เดี๋ยวมาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ งัดฝาหลังขึ้นเบาๆ ตรงนี้อาจจะงัดยากหน่อยนะครับ ให้ใช้น้ำยาละลายกาวช่วย ค่อยๆแซะไปตามขอบเบาๆ ยกฝาหลังขึ้น ขันน็อตด้านบนออกให้หมดเลยนะครับ ยกฝาครอบเมนบอร์ด ถอดขั้วแบตเตอรี่ แล้วก็ขั้วของสายแพ งัดแบตเตอรี่ออก ให้ดึงที่พลาสติกสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ากาวค่อนข้างแน่นมาก มาใส่แบตเตอรี่อันใหม่กันครับ ลอกสติกเกอร์ออก ตัวแบตจะมีกาวอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องติดเพิ่ม ติดแบตเตอรี่ลงไป เสียบสายแพ ตามด้วยขั้วของแบตเตอรี่ ประกอบคืนในขั้นตอนเดิมได้เลยครับ ติดกาวฝาหลังให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับการติดตั้งแบตเตอรี่ใหม่ของ A ห้าสี่ ห้า จี ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่สามารถกดสั่งไปเปลี่ยนเองได้เลย